วันนี้วันที่ แปด มีนา ตอนเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปด นาที แม่รุ้งนะคะ ได้เดบิวต์เพลง ผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลย อืม ตื่นเต้นนะ ฟังพร้อมกันทุกคน
ฉันคือผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่
ว้า ว
ฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์
แม่เท่มากอ่ะ
ฉันคือผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ ฉันคือ
ผู้สร้างปาฏิหาริย์ทุกคนมีคาราโอเกะตรงนี้ด้วย โห ครูรุ้งในลุคใหม่ เท่มากทุกคนดูดิ ขนลุกเลยอะ นึกถึงภาพ ร็อกเกอร์สาวของเมืองไทย นี่เลยค่ะ ครูรุ้งพิมพ์ภัทราค่ะ โห ลุคใหม่แม่ อืม อืม
ฉันคือผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ ฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์รวม
ว้าว
จักรวาลในดินแดนที่แสนมั่งคั่ง ฉันคือผู้สร้าง ฉันคือผู้
ฉันคือผู้สร้าง
ฉันคือผู้
ฉันคือผู้สร้าง
I am power God
ขนลุกแต่ศีรษะจริงๆทุกคน
ของชีวิตฉันเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันรับพลัง
ความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ ฉันรับพลังความรักที่ยิ่งใหญ่
ฉันรับพลัง พุ่งเข้าตรง
ตรง ลงสู่จิตใต้สำนึกของฉัน ฉันคือผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ ฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์ร่วมกับจักรวาลบนดินแดนที่แสนมั่งคั่ง ฉันคือผู้สร้าง ฉันคือผู้สร้างทุกคนดูตามแม่สิ สร้าง
I am
Empower God
ของชีวิตฉันเอง จักรวาล
มั่งคั่งยิ่งเพื่อยิ่งใหญ่เพียงใด ฉันยิ่งใหญ่เพียงนั้น โอ้แม่ส่งพลังให้สุดเลยค่ะ
พัง
เหลือเฟือยิ่งใหญ่เพียงใด ฉันยิ่งใหญ่เพียงนั้น
เพราะชีวิต
เป็นของฉัน ฉันจึงเป็นผู้สร้าง
ด้วยจิต
ที่เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล
รวมสร้างทุก
ความปรารถนา ให้เป็นไปได้อย่างปาฏิหาริย์
เพราะทุกสิ่ง
ล้วนเป็นไปได้
I
And power God โอ้แม่สุดยอด
ของชีวิต
ฉันเอง ใครฟังเพลงนี้นะ สิ่งที่สัมผัสได้คือ พลังงานในตัวคุณจะเปลี่ยนไป วันนี้ค่ะ พลังผู้สร้างของคุณค่ะ จะลุกขึ้นมาค่ะ
ฉันคือผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์รวม
วันนี้นะทุกคนลุกขึ้นมาสร้างปาฏิหาริย์กันนะคะ ร่วมกับจักรวาล
จักร ในดิน
แดนที่แสนมั่งคั่งฉันคือผู้สร้าง ฉันคือผู้สร้าง ฉันคือผู้สร้าง ผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ ฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์ร่วมกับจักรวาลในดินแดนที่แสนมั่งคั่ง ฉันคือผู้สร้าง ฉันคือผู้สร้าง ฉันคือผู้สร้าง
I am
Power God
ของชีวิตฉันเอง ฉันคือผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่
ที่ยิ่งใหญ่
ฉันคือตำนานที่ยิ่งใหญ่
คือผู้หน้าที่ยิ่งใหญ่ทุกคนดูแม่ดี
ที่ยังมีลมหายใจ
สวยมากสะกดจิตสะกดใจสะกดตามาก
และมีชีวิต
ชีวิตอยู่